พบกันอีกแล้วครับพี่น้องทุกท่าน อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีสวัสดีครับผมนะฮะ วันนี้ก็มีเรื่องราวเรื่องเล่ามาแบ่งปันพี่น้องอีกเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของ ความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ความพลาดของผมเองกันละกันในเรื่องของการ กรีดกาบเปิดทางของ มะพร้าวบอนไซที่เลี้ยงไว้นะครับ ให้ดูตรงจุดนี้ฮะเนี่ย คือแผลนี้เนี่ย เป็นแผลที่ เกิดจากการบิดนะครับ บิดยังไง คือตอนที่ผมเปิด ทางใหม่ๆนะครับ เปิดว่าต้นมันบิด ให้ดูนะฮะ ต้นมันบิด ทีนี้พอมันบิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็พยายามจะดัดทาง บริเวณตรงนี้ หลังก้านทาง พยายามจะดัดแต่เผอิญว่าตอนนั้นน่ะ นะครับ คือผมจับพลาดนิดเดียว นิ้วโป้งผมหลุด ฉีกเลยครับนี่ พอฉีกปุ๊บผมหยุดเลย หยุดทันที ไม่ทำอะไรเขาต่อแล้วผมก็ใช้ลวด นะครับ ประคองกิ่งไว้ นะครับ แล้วก็ทิ้ง ระยะไว้ ประมาณสองสัปดาห์แล้วผมก็กลับมาดูเขาอีกทีหนึ่ง ก็ปรากฏว่า ยังไม่หักทั้งหมด นะฮะ ยังไม่หักทั้งหมด ทีนี้ ผมให้ดูท็อปวิว เนี่ยฮะ มันทางมันยาวมันใหญ่ซะเหลือเกิน ผมก็ว่าจะแก้ ทรงไม้ แสดงว่าผมจะลองเลยนะ นะฮะ ต้นนี้ ต้นนี้ผมปลูก แบบ ทั้งกะลา นะครับ ผมจะลองแก้ทรงเขาดูว่า มันจะช่วยได้หรือไม่ นะครับ การทางยาวพอสมควรใบน้อง อันนี้ก็ ยังบานไม่สุด ใบจริงมาหมดแล้วนะฮะเนี่ย ใบจริงมาหมดแล้ว แล้วก็ยอดน้องใหม่ ก็ออกมาแล้ว ฮะ นี่ยอดน้องใหม่อยู่นี้ ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะแก้ทรงเขายังไงดี เดี๋ยว ลงมือทำก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมมาแบ่งปันให้ดูในลำดับต่อไปนะฮะ ครับ ก็ได้ทำการแก้ไขนะครับ จุดงานที่มีปัญหาเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะบริเวณจุดนี้นะครับ ก็ทำการกรีดกาบออกนะครับ กรีดออกสุดเลย นะก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับจะ บิดโค้งผิดรูป นิดหนึ่ง นะครับยอดน้องก็อยู่ตรงนี้ยาวขึ้นมาประมาณ เกือบสิบเซนติเมตรแล้ว นะครับ ก็อีกจุดหนึ่งที่ผมตัดสินใจนะครับนั่นก็คือตัดก้านทางตรงนี้ก็ออกเลยที่ยาวๆนะเพื่อเป็นการลดน้ำหนักของก้านทางส่วน ตรงจุดนี้นะครับใบ ยังไม่ได้ทำการตัดออกตอนแรกกะว่าจะตัดออกสักประมาณแค่นี้นะครับ แต่เดี๋ยวเรื่องตัดเนี่ยมัน ใช้เวลาแค่เสี้ยววินาทีนะมันก็ตัดขาดนะฮะ แต่ลองปล่อยไว้ก่อนนะเลี้ยง ก้านทางก้านนี้เป็นลำดับต่อไป ก็จะบอกว่า ในขณะที่ กรีดกาบของทางมะพร้าวเนี่ยนะฮะ สำหรับทำมะพร้าวบอนไซ ก็ต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆกรีดซึ่งตรงเนี้ยผม ผมก็ใจเย็นกับเขานะแต่ว่ามันเกิดความพลาดของผมเองนั่นเอง นะฮะที่จังหวะที่จะดัน ก้านทางนะฮะดึงออกมาหน่อยหนึ่งผิดทรง นิ้วโป้งหลุดมือนะฮะปึ๊ดแบบเนี้ยนะครับสมมติผมจะดัดทางนี้ ผมจะจับตรงนี้ไว้แต่ว่านิ้วหลุดแบบนี้ นะครับก็เลย ทำให้เกิด ปัญหางานเกิดขึ้นก็คือก้านเขาฉีก เนี่ยครับให้ชมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยฉีกแบบนี้ นะครับ ก็เป็นข้อควรระวังนะครับสำหรับพี่น้องทุกท่านที่ทำ บอนไซมะพร้าวอยู่ อันนี้ก็ นำเรื่องราวความผิดพลาดมาแบ่งปันให้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นข้อควรระวังนะครับพี่น้องทุกท่าน ท้ายนี้นะครับอุกฤษเอ่ยคำว่าขอบคุณพี่น้องท่านที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟัง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป ขอบคุณสวัสดีครับ